การสำรวจพฤติกรรมทางสังคมนะคะโดยตอนนี้เนี่ยจะเป็นตอนที่ เน้นไปที่กลุ่มวัยรุ่นหญิงในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ค่ะผลการทดสอบพบว่าเด็กผู้หญิงกลุ่มนี้นะคะจะถูกล่อลวงได้ง่ายค่ะซึ่งเราจะไปดูคลิปนี้กันนะคะซึ่งโคบีเพอร์ซินเป็นผู้ที่ทําการทดสอบโดยผู้ปกครองของเด็กๆนั้นต่ก็รับทราบการทดสอบทั้งหมดนะคะแล้วก็ให้ความร่วมมือด้วยไปดูว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไรนะคะนี่คือเคสแรกนะคะเด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อมิเคลาอายุ13ปีเท่านั้นนะคะโคบี <Kobe S 2> <c oughs> เนี่ยก็จะปลอมแปลงตัวตน ในเว็บไซต์ Facebook นะคะก็จะโพสต์เป็นรูปหน้าตาวัยรุ่นหนุ่มหล่อนะคะอายุใกล้เคียงกันคือ12-13ปีก่อนที่จะทำการทดสอบนะคะโคบี้เนี่ยก็จะแกล้งแชทคุยทำความรู้จักกับมิเคล่าสัก3-4วัน3 4วันเท่านั้นนะคะจากนั้นเนี่ยก็จะส่งข้อความบอกให้เด็กผู้หญิงเนี่ยออกมาพบกับผู้ชายที่คุยกันทาง Facebook พบกันตามลำพังค่ะปรากฏว่า มิเคล่านะคะหลังจากคุยกันทาง Facebook แค่4ีวันนะคะก็ยอมออกไปพบผู้ชายคนนี้ซึ่งนัดให้เธอมาพบที่สวนสาธารณะใกล้ๆบ้านเธอใช้เวลาเดินทางแค่10นาทีเท่านั้นค่ะสุดท้ายมิเคล่า <ika> ela. ก็ยอมเดินไปพบกับชายแปลกหน้า <From Facebook. S 1> และเมื่อเจอกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น <you> ผู้ชายในเสื้อสีน้ำเงินคือพ่อของมิเคลานะคะซึ่งรับรู้การทดสอบทั้งหมดนี้คุณโคบี้ก็พยายามจะบอกนะคะว่าทําไมคุณถึงกล้าออกมาพบกับคนที่คุณไม่รู้จักแล้วแค่แค่คุยกันผ่านทาง Facebook ซึ่งอันตรายมากและถ้าหากว่าไม่ใช่ตัวเขาแต่ว่าเป็นคนอื่นๆที่มีเจตนาไม่ดีพยายามจะล่อลวงเธอคงจะถูกล่อลวงเรียบร้อยไปแล้วนะคะ พ่อก็โมโหมากนะคะแล้วก็พยายามจะสอนลูกว่าอย่าทําแบบนี้อย่าเชื่อใจคนง่ายๆไปดูรายที่2ค่ะรายที่2เป็นเด็กหญิงชื่อจูเลน่าอายุ12ปีเท่านั้นนะคะโคบี้ก็นั่งอยู่คุณพ่อแล้วก็อธิบายแผนการนะคะว่าคุยกันทาง Facebook 3-4วันเหมือนกันเท่านั้นแล้วก็ผู้ชายเนี่ยขอไปพบเด็กผู้หญิงตามลำพังที่บ้านตอนแรกพ่อก็บอกว่าไม่มีทางที่ลูกสาวจะทำแบบนั้นแน่นอนแต่ปรากฏว่า ปรากฏว่าลูกสาวนะคะยอมเปิดบ้านให้กับคนแปลกหน้าเข้ามาโดยตอนนั้นเนี่ยเธอเข้าใจว่าพ่อออกไปทำที่ร้านนอกบ้านแล้วคุณผู้ชมลองคิดดูนะคะวันดียห้านี่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นการทดสอบแต่ว่าเป็นผู้ร้ายจริงๆที่อาจจะเข้ามาล่วงละเมอทางเพศหรือเข้ามาทำร้ายร่างกายเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่มีทางป้องกันตัวเองได้เลยนะคะเพราะว่าเปิดบ้านให้คนแปลกหน้า เข้าไปในบ้านของตัวเองคนสุดท้ายค่ะคือเจนนาอายุ13ปีขออภัยค่ะเจนนาอายุ14ปี14ปคล้ายๆกันเหมือนกันเลยทุกอย่างนะคะคราวนี้เนี่ยจะจะลองเหตุการณ์นะคะคุยกัน3-4วันแล้วผู้ชายเนี่ยบอกว่าตอนนี้ขับรถตู้มาจอดหน้าบ้านและขึ้นมาหาที่รถหน่อยได้ไหมเด็กผู้หญิงก,ก็เยอมยอมเดินออกมาเฉยๆเลยนะคะ คนที่สวมหัว <Jenna. S 1> อนักกัก่งอยู่ข้างหลังสองคนคือพ่อแม่ของเจนน่านั่นเองนะคะพ่อแม่กโกรธมากแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมลูกสาวถึงถึงยอมมาขึ้นรถของคนแปลกหน้าในตอนกลางคืนแบบนี้พ่อก็ขอโทรศัพท์คุณแ, right <What? S 1> แล้วนะคะ and it wasn't us sitting back here and there were really crazy people back here we never would have saw you again we watched movies together we've looked at newspaper articles and the news about all these things are real life situations that have happened and we've discussed them but you think it's fine to go try it out on your own <coughs> บุตหลานของตัวเองว่าไม่มีทางที่จะออกไปกับคนแปลกหน้าอย่างแน่นอนแต่ว่าเหตุการณ์นี้นะคะก็สะท้อนให้เห็นแล้วว่าลอกของสื่อสังคมออนไลน์นั้นเป็นอันตรายต่อเยาวชนมากกว่าที่ ผู้ใหญ่อย่างเราๆคิดนะคะดังนั้นนี่ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหลายที่จะต้องรู้เท่าทันนะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะเผยแพร่ทางเว็บไซต์ YouTube 3วันมีคนเข้าไปชมทั้งหมด25ล้านวิวนะคะและในไม่ช้าค่ะโคบี้ก็จะมีเวอร์ชั่นหนึ่งนะคะแต่คราวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของเด็กวัยรุ่นชายว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยพวกเขาจะทาตัวอย่างไรค่ะ